TONO Channel
อ่ามาดูก่อน
อันนี้เป็นแพมหน้าไทยเสียบ
อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ
แพมหน้าไทยแพมหน้าไทย
อันนี้เป็น เพมหน้าไทย
ครับเสียบ
ตอไทยเสียบไต้หวัน
ไต้หวัน
โอ้โห แต่รอยเสียบก็ไม่รู้แล้วแหละ
ที่ยัง <laughs>
<laughs> สวยมากนะตอนนี้ก็รอดูตอนจบนะครับ
จะฟูอยู่ <laughs> ไม่ได้
ถืออ๋ออันนี้ก็ทำกำลังทำ
ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเท่าไหร่ ครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็ส่งได้
ส่งได้ครับ
ได้ สวย นี่ครับโอ้โหก่อหินพี่ของพี่เกศ แต่ละต้น
อันนี้ก็เป็นเกาะหินเหมือนกันครับ โครงสร้างมาหมดแล้วหนึ่งสองหลังหน้าอะไรมาหมดแล้วครับเหลือรายละเอียด
อืม นี่ครับราก
เตรียมจบกัน
สวยมากนะครับต้อง ยอมรับว่าการทำรากนี้สวย
นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับเกาะหินนี่
อลังการ นี่มาดูครับ โอ้โห ดูเอกลักษณ์
เอี้ยวไหมครับเอี้ยวล้อกับหินนะ
อ๋อเออมันลงตัวมากเลย ดู เนี่ยมากเลยเนี่ยแบบแน่นๆเลย
จบ จบประมาณนี้
ก็
กำลังกำลัง
ไหนครับพี่เกียรติประมาณนี้
นี่ฮะกำลังพอเหมาะนะ
อ๋อ นี่ก็ได้กิ่งกิ่งหนึ่งกิ่งสอง
ได้ได้หมดแล้วหลัง
กิ่งหลัง
รอจบแล้ว
อ๋อเนี่ยอันนี้คือเกิดจากการทดใช่ไหมครับที่เอี้ยวนี่
ใช่ครับเกิดจากการทด
นี่ทด
ทดทีแรกมันทื่อไปทางโน้นนะครับเราก็ตัดทดเลยแล้วก็
อ๋อตัดแล้วก็ดึงกลับไปนู่น
ดึงกลับไปนี่แล้วก็ตัดอีกดึงกลับไปนี่
ดึงไปนี่โอ้โห
ตัดอีกดึงกลับไปนี่
โอ้ไม่ได้เนี่ยไม่ใช่แต่ละแต่ละเขียงนี่ไม่ใช่แบบง่ายๆนะครับอันนี้เขียงหนึ่งก็ประมาณกี่ปีครับพี่เกียรติ
ตัดอีก ไม่ใช่ง่ายๆครับ โอ้โหสองสองปีได้สองสามปีได้นะ
สองปี เนาะแต่ได้แต่ละเขียง
รอกว่าจะได้แต่ละกิ่ง
เนี่ยครับ เหตุผลที่บอนไซราคามันไม่ตกมันสร้างยากครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะสร้างได้ด้วยนะต้องแบบมีความ
ใช่
รู้ระดับหนึ่งนี่สวยมาก ต้น
นี่ก็เป็นมะขาม
นี่มะขาม
มีหลากหลายนะครับทั้งมะขาม ตะโก
โอ้โห
มีหลายชนิด
ไม้หลายชนิดนะ
นี่เป็นโครงสร้างนะมะขาม
นี่มะขาม
เดี๋ยวมีทั้งข้างใน
ข้างในอีกใช่ไหมครับพี่เกียรติ
นะครับมะขาม
นี่มะขาม
ตรงนี้เป็นความโครงสร้างเฉยๆนะฮะ
เดี๋ยวผมจะพาไปเดี๋ยว เนี่ยมะขามเยอะมากนะครับอย่างต้นนี้ก็ก็ปล่อยแล้ว
ปล่อยฮะ
ส่งแล้ว สวยนะครับแต่ว่าอันฝั่งนี้อาจจะบังนิดนึงแต่ว่าที่จริง
ต้องเก็บรายละเอียดอีกครับ
ต้นบิด บิดเอี้ยวสวยมากเลยนะ นี่ครับ กิ่ง ดูราก
ต้นต้นนี้ก็เอี้ยวดี
ดูราก <laughs> บิดเอี้ยวอันนี้ก็ทำแต่น้อยเลยครับพี่เกียรติ
ใช่ครับต้องมาจับทำตั้งแต่เล็กๆเหมือนกันครับ
บิดแต่น้อยเลย อืม นี่ครับ
ส่วนใหญ่ทางสวนเราจะทำตั้งแต่เล็กครับต้นเท่านิ้วก้อยเนี่ย
อันนี้เป็นพ่อเมล็ดเหรอครับ
เพาะเมล็ดครับ
อ๋อ
นี่ก็เหมือนกันเพาะเมล็ดเหมือนกัน
นี่นี่มาดู
ดูดิครับ
นี่ ทรงตก
ทีแรกจบไปแล้วเนี่ยผมตัดเอาใหม่ไม่สวยไม่ชอบใจไม่ถูกใจเริ่มใหม่
<laughs> แต่ก่อนเป็นเป็นทรงไหนครับพี่เกียรติ
เป็นทรงแบบนี้แหละแต่ก็มีช่อมีชั้นแต่ว่ามันบังกันก็เลยจัดใหม่
อ๋อ อ๋อก็เลยเอาใหม่
ครับ
ตั้งยอดใหม่ อูทำนี่ใหม่ มะขาม โอ้มาดู
ยังมีอีกนะฮะ
ข้างในนะครับ คือดูได้ทั้งวันนะครับตรงนี้
ตัวนี้เป็น
ต้นนี้อะไรครับพี่เกียรติ
หมากครับ
โอ้เป็นหมากอันนี้การนี่การขึ้นกิ่งเนี่ยเนาะ
หมากแต่ว่า การขึ้นกิ่ง เราจะลองทำหัดทำแบบใหม่ๆดูบ้างนะครับ
อ๋อนี่ครับมาดูหน้าไม้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้หน้าไม้ใช่ไหมพี่เกียรติ
ใช่ครับ เดี๋ยวผ้าออกนะ
นี่ อ๋อนี่
โอเคครับ
โอ้สวยมากนะครับหมากต้นนี้ แบบลงตัวมากเลย
ดิกด็อกไปนะ
ดอกคือกิ่งนี้บิดดีมากนะครับดูดูการบิดกิ่งนะ บิดอย่างนี้มันไม่หักเลยครับพี่เกียรติ
ไม่หักต้องต้องบิดแต่เล็กๆครับกิ่งเล็กๆ
เนี่ย ดูการบิดกิ่งครับ คือบิดทุกกิ่งอ่ะ อืม สวยสวยสวยมากต้นนี้ต้นนี้ก็ส่งใช่ไหมพี่เกียรติ
ครับ
ส่งได้นะ แต่ว่าพวกพวกตะโกโครงสร้างพวกนี้พี่เกียรติก็ปล่อยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ปล่อยครับ
พวกนี้ก็
ตัวนี้ก็ปล่อย
ปล่อย
ตัวนี้อ่ามีคนจองแล้วครับ
อ๋อต้นนี้จองแล้ว
จองนี้ตัวนี้
โอ้ต้นนี้สวย
ต้นนี้ลงใต้เป็นใบมะขามครับ
ใบมะขามอ๋อเนี่ย
โกใบมะขาม
ใบมะขาม
หน้าไม้ก็จะอยู่ฝั่งนี้
โอ้ต้นนี้สวยจริงนะครับ
ดูรากนะรอบเลย
สวย แล้ว อ๋ออันนี้พี่เกียรติหมักรากไว้
หมกไว้หมกไว้ รากรอบเลย
หมกไว้ นี่ครับดู
นี่
กิ่ง
ทางใต้เอาไปแล้ว
สวยสวย เอาไปแล้ว
ตัวนี้อีกต้นหนึ่งที่ทางใต้เอาไปแล้ว
โอ้ใต้ก็ส่งนะครับพี่เกียรติ
ส่งครับส่ง
โอ้ส่งไกลเนี่ยถ้าส่งใต้ได้ก็ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ
ตัวนี้ใบกลมแอปเปิ้ล
อันนี้ใบกลมแอปเปิล
ดูดูไซส์ครับ มือกำไม่มิดนะสองมือกำไม่มิด
โอ้โห
ตัวนี้ ใหญ่ดูใหญ่อยู่
อืมใหญ่มากด้วย
เขาให้ผมเลี้ยงให้ทำฟอร์มให้เขาก่อนเดี๋ยวจะส่งไป
อ๋อขึ้นกิ่งไว้ให้อย่างนี้ครับ
ครับอันนี้ก็กิ่งมาเกือบหมดแล้วเนาะ
อืมส่งอันนี้ตีรังส่งครับพี่เกียรติ
ตีลังครับ
อืมเดี๋ยวเรา
เรามาดู
มาดู
ตะโกไซส์ใหญ่เลย
ตะกั่วไซส์ใหญ่ คือเยอะมากนะครับดูสองฝั่ง สี่แถวห้าแถว
เดี๋ยวมีข้างหลังบ้านอีกครับ
มีหลังบ้านอีก
ตอนนี้เป็นนี่ฮะ
คือ ดูได้ทั้งวัน โอ้ตะโก
เจ้าแมมมอส
ทรงอะไรครับเนี่ยพี่เกียรติเขาเรียกทรงอะไรเนี่ย
<laughs> ทรงไหล
ทรงไหล
ฮะ อันนี้
คือสวยนะแล้วอ๋อคือจะตั้งยอดตรงไหนครับพี่เกียรติ
ยอดอยู่นี่ฮะ
ยอดตรงนี้
ยอดตรงนี้แล้วก็เป็นฟูมาแล้วก็ไหลออกไปนู่น
อ๋ออืม
ตรงนี้ก็เป็นลูกเล่น
อันนี้มีเจ้าของยังครับเนี่ย
ตรงนี้ไม่มีครับ
ยังไม่มีนะ
ยังไม่อยากปล่อย
ยังไม่ <laughs> อยากสร้างก่อนแต่ที่ใครถ้าใครสนใจก็ปล่อย ปล่อยได้ปล่อยได้
ครับผม
คุยกันได้
อันนี้เป็นของลูกค้าที่เอามาให้สร้างฮะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็สวยนะ
อืมเหมือนกันเลย ทรงคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะ ครับ
อ่า นี่ก็กำลังจะสร้าง
ครับ อันนี้เป็น
นี่สน
สนทะเล
อ๋อนี่สนทะเล
นี่คือสนทะเล
นี่มันต่างกันตรงตรงไหนครับพี่เกศ
อ่าก้านมัน
ก้านนะ
ครับเห็นไหม
นี่ฮะ
สังเกตนะ ก้านมันจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวลองเอาไปเทียบได้ว่าก้านเป็นยังไง
อ๋อ อืมนี่
ลองเด็ดดู
สนทะเล อันนี้ก็โอ้กระถาง
อันนี้จะเป็นทรงตก
อ๋อนี่ไง
ต้องต้องมาฝั่งนี้ฮะ
หน้าหน้าไม้อยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หน้าไม้อยู่ฝั่งนี้
อันนี้ขนาดกิ่งเขายังไม่ได้เราเลยต้องปล่อยให้มันฟูก่อนพอฟูได้ขนาดเราก็จะตัดทดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ตัดทดอีกที
ครับ
นี่
เพื่อ
กำลังจะสวยนะครับ
เพื่อสร้างรายละเอียด
ตอนนี้ก็กำลังทำรายละเอียด
มีเข้าโครงมาบ้างแล้ว
อ๋อ นี่ครับกิ่งหลักๆก็มากันหมดแล้วนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็
กระถางปั้นมือเหมือนกัน
หลังปั้นมือ แต่ใครอันนี้ก็ต้นนี้ก็ปล่อยส่งได้เหมือนกัน
อันนี้ ปล่อยครับเหมือนกันครับ
ส่งได้ นี่ครับ
นี่
ตะโกหนูนี่เยอะมากนะครับดูมุมข้างบนเนาะดูมุม มองไปนี่หลัก ร้อยกว่าต้น
ต้นนี้ก็ต้นนี้ใกล้แล้วนะอันนี้ของลูกค้าเหมือนกันเอามาให้สร้างเลย
นี่
ใกล้แล้ว
อ๋อ อันนี้ให้สร้างนี้ ก็เอามา
คิดเป็นรายเดือนฮะวันนี้
อ๋อเป็นรายเดือน
ครับผม
นี่ลูกนี่ลูกค้าเอามาให้สร้างนะครับ
นี่กันกัน
สร้างก็พี่เกียรติทำอะไรให้ครับทำอะไรให้บ้างครับ
เอามาแบบ เอามาแบบเขามาแบบฟูมาเลยนะผมก็คัดกิ่งแล้วก็เข้าลวด
อ๋อ อ๋อคัดกิ่งเขาลวดให้
เขาทำฟอร์มจนจนไม้จบอะครับแล้วก็ส่งกลับ
อืม อ๋อโอ้จนไม้จบเลยนะ
ครับส่งกลับแล้วถ้ามีปัญหาก็ตามไปแก้ไขให้อีก
โอ้โห เดี๋ยว เรทค่าเลี้ยงก็เดี๋ยวโทรมาคุยกับพี่เกียรติเอานะครับ
<laughs> ได้ครับอันนี้ก็ของลูกค้าเหมือนกัน
แต่ว่าก็ดูแบบสร้างไม้ได้สวยมากนะถ้า
อันนี้อันนี้ฟอร์มแปลกไหมลองดูนะ
เออมันเหมือนแบบ
เห็นไหมเป็นสะพานเลยนะ
เนี่ยมีเรือวิ่งผ่านได้
<laughs> เห็นไหมฮะ
เออหายากหายาก
อันนี้เป็นป่ารากเดียวนะ
อันนี้ไม่ได้ต่อใช่ไหมครับ
ติดกันเลย ติดกันเลยติดกันเลยเนี่ย
อ๋อ เออหายากนะตรงนี้
หายาก
ถ้าทำเป็น
ไม่ค่อยเจอนะ
สวนแล้วก็มีแม่น้ำครับโอ้สวยสวย
นะทำเป็นสวน ตัวนี้
ต้นนี้หายาก
หายากครับ
ทรงนี้
ตอนนี้เราก็มาฟูเหมือนกันแล้วก็มาคัดกิ่งเลือกให้
อืมเป็นต้นเดียวกัน
ใช่แล้วก็รอเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อืม โอ้ยตะโกเกาะหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินไปดูหลังบ้านอีกทีครับ
โอเค นี่ครับ ดูนะครับ
นี่ก็มะขาม
ไซส์ ของพี่เกียรติเยอะๆทั้งนั้น
มะขามฟอร์มนี้
นี่มะขาม มะขามก็จะสร้างอันนี้รากยงหรือว่า
รากยงครับ
รากยง โอ้โหบิดไว้สร้างกิ่ง
บิดไว้ ให้มันเข้ากับโครงสร้าง
สวย สวยมากครับ โอ้เนี่ยครับไซส์เล็กๆพวกนี้ไซส์เล็กพวกนี้พี่เกียรติก็ขายไหม
ไซส์เล็กๆก็มี ขายเหมือนกันครับ
ขายเหมือนกันนะ เนี่ยครับ
อันนี้ยกหินนะ ถ้าเปิดดีๆจะยกหินอยู่
ยกหินอ๋อ ยกหิน
ยกหินเลย
เนี่ยอ๋อ
<laughs>
คือนี่ไม่ข้างล่างหินไม่ได้ลงนะครับ
ข้างล่างนี่ หินไม่ถึงดินนะฮะ
คือรากยกหิน
ล่างยกอยู่
โอ้รากแนบดีมาก
อันนี้โมก
นี่โมกนะครับโมกโครงสร้าง
โมกโครงสร้างมาแล้วหนึ่งสอง
กิ่งมาแล้ว อ
เหลือื
ม โอ้สวยสวย
ชุดบนเหลือรอขนาดกิ่ง
นี่ครับมาดู โอ้เทียนเทียนพวกนี้ก็ปล่อยหมด
นี่พวกเทียนทะเล ปล่อยครับ
ใครสนใจนะครับ
อันนี้เป็นโมกครับ
ดูได้หมด โอ้ยอันนี้
โมก
ซูโม่
ซูโม่ครับ ดูรากครับ
อ๋อสวยรากสวยมากนะครับ กิ่งมาหมดแล้ว
นี่รอรายละเอียด
อันนี้ ทดก็จะกลืนแล้วใช่ไหมพี่เกียรติ
จะกลืนแล้วครับเดี๋ยวเขาก็กลืน
อ๋อ
โมกจะกลืนง่ายหน่อย
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้ามันจบนี้อย่างนี้ประกวดได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมครับ
นี่พร้อมประกวดเลยเนี่ย
อันเนี้ยฟอร์ม
ถ้าเป็นโครงสร้างก็เอาไปได้แล้วนะ
อ๋อเนี่ยฟอร์มประกวดนี่
ราก
ใครสนใจเอาไม้มาให้พี่เกียรติสร้างก็ได้เลยนะ
สวยมาก อันนี้เราขายไปแล้วนะครับ
อันนี้ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วแต่ว่า
สวยมากเลย
จบเป็นฟอร์มเต็มแล้วนะแต่ว่าไม้ลูกค้าไม่มีเวลาดู
ครับ ครับ
มันทำให้ไม้ทิ้งกิ่งต้องเอากลับมาสร้างให้ใหม่
อืม อันนี้ทำใหม่
สร้างให้ใหม่
โอ้อย่างนี้ก็
อันนี้ก็
ก็ได้โอ้
กลับมาทำให้ใหม่
โอ้เทียนทะเลสวยมากเลย นะ
ไปดูสวนข้างหลังครับ
มาดูโซนหลังบ้านนะครับ
ส่วนมากจะเป็นตะโกหนูกับตะโกนา
อะไรลูก
นี่ฮะตะโกหนู
โอ้โหตะโก
ไซส์
โอ้ ข้างหน้าว่าเยอะแล้วข้างหลังก็เยอะมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลย
สองมือกำไม่หมดเลย
ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นี่เป็น ที่เราบอกว่าสร้างจากในดินนะฮะนี่ฮะ
อ๋อนี่ไง
นี่ฮะนี่เราทดกิ่งไปแล้ว
นี่โอ
มาดูฝั่งฝั่ง้นี้นะครับ
สร้างกี่ปีครับเนี่ย ตั้งไปดูหน้าไม้ฝั่งโน้นนะครับ
มาดูฝั่งนี้ครับ
ระวัง
เดี๋ยวเราก็พอดีกำลังจะปรับปรุงสวนใหม่
นี่ นี่ครับ
ดู
สร้างในดิน
ดูราก
คือฝังไว้เลย
ฝั่งมาเลยครับดูราก